รำกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลา แม่รำรำรำแม่รำใส่เสื้อเนื้อดีแม่ห่มแต่สีดอกคำใส่เสื้อ
เฮ้ยลำแพนอยู่ไหนวะ เฮ้ย
เนื้อดีแม่ห่มแต่สีดอกคำ
ลำแพน
น้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ยเอ๋ยเราเอ๋ยน้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่
เอ้ ย มึงเคยเห็นหน้าแม่เขาไหม
ย
รำกันเถิดเอ้ย
ไม่เคยเห็นเลยพี่
เอ้ยรำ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 มา
ชาชา
วงลงต่ำต่างคนต่างรำกันเอ่
เอ้ยกันเอ้
ย
ย
วงลงต่ำต่างคนต่างรำกันเอ่
ร่อนกันเถิดนางเอ๋ย
ย
เอ๋ยลา
จ้าจ้า
แม่ร่อนร่อนหรือร่อนแม่ร่อนชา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 
ร่อนซะด้วย
ร่อนหรือร่อน แม่ร่อนร่อนหรือร่อน แม่ร่อน ชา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  ชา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 ร่อนหรือร่อน แม่ร่อนรูปร่างเหมือนนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อน รูปร่างเหมือนนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อนอ่อนเอ็นแขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนรำเอ๋ย รำเอ๋ยอ่อนเอ็นแขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนรำเอ๋
ร่อนกันเถิดเอ้ย
ย
เอ้ยราพอร่อนร่อนร่อนเอ้าพอร่อนร่อนร่อนพอร่อนร่อนร่อนเอ้าพอร่อนร่อนร่อนเอ้าพอร่อน
โอ้โห
ชวนไปลงแขกแล้ว
ไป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  อย่ามาล่อนให้กูเห็นที่ผายเดี๋ยวหมดอารมณ์
หมดอารมณ์ได้ไงมีอารมณ์
หมดอารมณ์เกี่ยวข้าวเนี่ยไม่เอาอย่าทะลึ่งไม่ชอบ
ผู้ใหญ่นี่เลวจริง
ผู้ใหญ่ในตัวจังไรไง
พอ ร่อนร่อนร่อนสีนวลนอนอ่อนร่อนแต่ลำบนเอ่
เอ้ยบอลเอ้
ย สี
ย
นวลนอนอ่อนร่อนแต่ลำบนเอ่ย
เฮ้ย ไอ้หน้าโอนี่มันใครวะ
ดูลักษณะท่าทาง มันไม่ใช่คนที่นี่อย่างแน่นอน
ใช่
เดี๋ยวไม่ได้ตายดีแน่ไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง
ลักษณะ ไม่ใช่คนเจ้าเจ็ดในเจ้าเจ็ดนอกแน่
เฮ้ยผู้ใหญ่แล้วใส่กางเกงอะไรมาวะเนี่ย
ผู้ใหญ่ก็ใช้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ให้คนนอกเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเรา แต่งตัวก็ไม่น่านับถือนะมึงผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ปอยตุ๊ดขาวหน้าดูเลยเว้ย
มึงเต้นหน้ามีเรื่องนะผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
กางเกงมึงจะรัดไปถึงไหนเนี่ย และหน้านิ่งซะด้วยนะ
ไอ้ผู้ใหญ่เนี่ยไม่น่าคุมหมู่บ้านได้
ผู้ใหญ่เจ้าภาพขำตูด
ไม่เป็นมิตรกับไอ้คนนี้ซะแล้ว เฮ้ย ดูสิเนี่ย
ใช่พี่ มันเกี่ยวกับเขาแล้วไง
น้ำเพน น้ำเพน แม่งเฮ้ย
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
กระทืบแม่งเลย
โอ้โห
สนุกมากเลย